อ่ะ
ยืนสงบนิ่งค่ะ เชิญนั่งค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะครูนะคะครูวนิดาแสวงนิลนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาจัดกิจกรรมนะคะตามนี้เลยคือกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นะคะโดยเราจะส่งเสริมความฉลาดรู้ตามแนวพิซซ่านะคะเรื่องที่จะสอนวันนี้นะคะคือเรื่องการแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อมนะซึ่งพิซซ่าเนี่ยมันเป็นโครงการนะคะที่เราจะสอนนะคะในนักเรียนอายุสิบห้าปีนะคะเราก็จะมีการเตรียมนะคะนักเรียนตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามนะคะดังนั้นวันนี้หัวข้อที่ครูจะนำเสนอก็คือเรื่องของการแยกขยะนั่นเองซึ่งเป็นเรื่องที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนอยู่แล้วนะคะ มาดูซิว่าจุดประสงค์ในการเรียน นะคะ สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะอ่านพร้อมกันข้อหนึ่ง
เพื่อให้นักเรียนแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อมได้
ข้อสอง
เพื่อให้นักเรียน
พิซซ่าได้ข้อสามค่ะ
เพื่อให้นักเรียนแยกขยะก่อนทิ้งถูกวิธีและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
นี่คือจุดประสงค์นะคะที่เราจะเรียนกิจกรรมในวันนี้ ต่อไปอ่ะนี่ภาพอะไรคะเรียน
ขยะ
ภาพอะไรขยะมันอยู่ที่ไหนคะบริเวณ
ถังขยะ
ภูเขาเหมือนเหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราก็มีภูเขาใช่ไหมคะเขาทิ้งเป็นไงทิ้งเป็นไงลักษณะ สกปรกใช่เนาะคิดว่ามันจะเกิดผลอะไรใน สถานที่นี้บ้าง อ่าหนึ่งเหม็นอ่าสองไม่สวยงาม มีอะไรอีกไหมคะ แล้วแล้วมันเน่า ทำลายสิ่งแวดล้อมและไอ้เศษเศษถุงถุงอะไรพวกนี้มันจะเป็นยังไง มันจะย่อยได้ไหมมันจะยังไงอ่ามันย่อยสลายไม่ได้ตามที่เราเรียนรู้เนาะว่าเศษพลาสติกย่อยสลายยากมากนะคะใช้เวลาย่อยสลายสามร้อยถึงห้าร้อยปี อันนี้ที่ไหนคะบริเวณ อ่าทะเลนักเรียนชอบเที่ยวทะเลไหมอ่ะชอบแล้วถ้าเจออย่างนี้เป็นไงคะ ว่ายน้ำไหมว่ายน้ำ ว่ายน้ำถ้าว่ายน้ำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า อ่าเหม็นเน่าอาจจะเป็นผื่นคันแล้วถ้าเกิดเออเราไป เราไม่ว่ายแต่ถ้าขยะเหล่านี้มันปลิวไปในทะเลมันจะเกิดอะไรขึ้น ปลา
ปลา
อ่าปลาก็อาจจะเผลอกินเต่าก็ไปกินเข้าไป แล้วมันเป็นไง
ตาย
ตายค่ะเพราะมันย่อยไม่ได้ถูกไหมคะอ่ะแม่น้ำทะเลต่างๆก็จะเกิดมลพิษเห็นไหมน้ำก็จะเน่าเสียสัตว์น้ำก็จะเสียชีวิตอะไรอย่างนี้เนาะ ภาพต่อไปนะคะ นี่เขาทำอะไรกันคะ
เผาขยะ
อ่าอันนี้เป็นวิธีกำจัดที่ง่ายสำหรับ อ่าง่ายเผาเลยปู้ แล้วเผาแล้วเกิดอะไรขึ้น
ควัน
เกิดควันควันไปไหน
ลอย
ลอยขึ้นฟ้า แล้วหายไปเลยไหม
ไม่
มันไปอยู่ยังไง อ่าเป็นมลพิษก็คือเคลือบในชั้นบรรยากาศไว้แล้วมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ภาวะโลก ร้อนอ่ะนักเรียนเรียนแล้วนะคะภาวะเรือนกระจกภาวะโลกโลกโลกร้อนนะซึ่งมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยแหละตอนนี้ร้อนไหม ร้อนขนาดฝนตกก็ยังร้อนถูกไหมเพราะว่าตอนนี้ทุกวันนี้นักเรียนเคยเวลาฝนตกอ้าปากกินน้ำฝนไหม ทำไมคะอร่อยนะ สมัยคุณครูเด็กๆเนี่ยอ้าปากกินน้ำฝนได้เลยนะน้ำฝนสะอาดมากแต่ทุกวันนี้เป็นไง ถ้านักเรียนลองนะเอาแก้วนะคะตั้งแล้วให้น้ำฝนตกน้องเราเอาแก้วไปตั้งแล้วเรียนลองเอามาตั้งในที่ร่มแล้วปล่อยทิ้งไว้นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตกตะกอน
เออถูกต้องนักเรียนเคยทำแล้วแน่นอนตกตะกอนตะกอนนั้นคืออะไรไหม อ่ะก็คือเศษฝุ่นที่เมื่อกี้นั่นแหละที่นักเรียนบอกเผาเผาเผาขึ้นไปอะค่ะมันก็อยู่ในชั้นบรรยากาศฝนตกมาปุ๊บมันก็ชะล้างเพราะฉะนั้นมันเป็นอันตรายเนาะกินได้ไหม
ไม่ได้
กินไม่ได้เอาละวันนี้เราจะลองมา อ่า
จะลองเผาขยะ
เข้าสู่ก็จะมาลองทดสอบ ความรู้ของนักเรียนสักหน่อยนะคะ เย่
โน
เย่ คุณครูมีถังขยะอยู่คุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่าไม่รู้
ถังขยะ
อ่า ตะมุตะมิมากค่ะ
ควรตั้งหลังค่ะ
อ่า
ไม่ใช่นะ
ถังขยะมีกี่สีคะ
มีสี่
มีสี่สีนะคะมีสี่สี
เป็นหน้าเป็น
อ่ะถังขยะมีสี่สีเนาะ
ไอ้นี่เสืออยากเข้าไปอยู่ เออมีเข้าไปอยู่กับตังดิ
มีสี่สี อันนี้ไม่ได้เขียนอะไรนักเรียนรู้ไหมว่าคืออะไรไม่รู้
ขยะทั่วไป
ไม่รู้ อ่ารู้ด้วยขยะทั่วไปอ่ะรู้คร่าวๆก่อนนะอันนี้ความรู้ดั้งเดิมเนาะอ่ะทั่วไปอันนี้อยากสีอะไร
ขยะอันตราย
ขยะ
ขยะอันตรายอ่ะรู้ด้วยเก่งเก่งมาก
พวกเศษอาหาร
อ่าขยะรีไซเคิลอ่ะรู้ที่ครูยังไม่ได้สอนนะรู้แล้วเนี่ย
ขยะเปียก
เอาละเอาละ ดูซิว่าครูจะทดสอบก่อนเรียนซิว่านักเรียนห้องเราจะมีความรู้ขนาดไหนเนาะแล้วหลังจากเรียนแล้วนะคะนักเรียนจะมีความรู้เพิ่มเติมมากขนาดไหน
เข้าไม่ได้ก็คือ
ครูมีขยะ น่ารักน่ารักอยู่ ชุด
ไหนไม่ได้เลย
วิธีการแบ่ง คนเป็นสองกลุ่มเพราะว่าครูอยากรู้ว่าแต่ละกลุ่ม
ชายหญิงชายหญิง
จะมีพัฒนาการยังไงก่อนเรียนอ่ะเราต้องลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราเก็บแต้มก่อนแล้วหลังเรียนเราจะดูอีกทีว่า ตรงตามนั้นไหมเนาะถ้างั้นเป็นสองชุดนะคะขออนุญาตแบ่ง นะคะเราจะเริ่มที่จะทดสอบก่อนเรียนนะคะการทดสอบก่อนเรียนของครูก็คือจะวัดความรู้เดิมของเรียนว่านักเรียนรู้แค่ไหนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะดูพัฒนาการว่าหลังจากเราเรียนจบแล้วบทเรียนนี้นักเรียนจะทำคะแนนได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมแต่ครูไม่ได้วัดรายคนหรอกเราวัดเป็นกลุ่มเลยอันนี้เรามาแบ่งกลุ่มกันก่อนดีกว่านะว่าสองกลุ่ม ใครจะอยู่กลุ่มไหนคะ มาแล้วเราจะมากดวงล้อกันดีกว่านะคะ
ผู้หญิงอยู่กับผู้หญิง
อุ้ย
ผู้ชายไปใหญ่ไกล
เลือกได้เหรอ
ไม่เอาไม่เอา
เลือกได้เหรอคะอ้าวไม่เป็นไรเรามาสุ่มวงล้อกันดีกว่านะคะ
เลือกได้กูให้เลือก
เปลี่ยนอีกแล้ว
คิมิโนโตะ
สาธุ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 
แต่ทูเก้าเก้า
เดี๋ยวได้ชื่ออะไรแล้วเราเขียนเลยเนาะกลุ่มที่หนึ่งนะคะ
กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองนักลีนไอ้จีโ
อุ้ยปากกา กลุ่มที่หนึ่งนะคะ มีกลุ่มที่สองเนาะ
ไหนมึง
กลุ่มที่สองสมาชิก
เอาใครก็ได้ที่มันมี
ใครบ้างนะคะ ปากกา เอ๊ะใครอยากมากดดันไหมคะอารยาค่ะเมื่อกี้ตอบคำถามถูกเชิญค่ะกลุ่มที่สองคือ
ว่า อุ้ยบีม
อนุสรณ์ค่ะ อนุสรณ์เป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมคะ สู้ๆคนทุกคนสู้
เนี่ย
เราเชียร์หน้าดูเลยนะ
เบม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 แจ็คพอตแตก
เอาไอ้เกินไป
คนต่อไป
ไม่ใช่
วัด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 
ไอ้ยายอยากไป
อารยาค่ะ อาอารยามาค่ะอารยามาค่ะที่เราจะมาแบ่งทีมอ่ะใครอยู่กลุ่มหนึ่งยืนขึ้น
โอ้ยสี่วัด
ใครอยู่กลุ่มหนึ่งยืนขึ้น
ไม่เป็นนั่น
เอาโต๊ะมาชิดตรงนี้ค่ะคะแนนของเราประกอบด้วยอะไรหนึ่ง หนึ่งอะไร หนึ่งอะไรหนึ่งคือ มารยาทนะคะมารยาทในการเข้ากลุ่มสองการทำงานรวดเร็วเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรด้วย อ่ามี มีสติมีสมาธิมีมารยาทที่ดีด้วย เดี๋ยวครูบอกว่าเริ่มนะคะให้นักเรียน เลือกแล้วก็ แยกประเภท แยกเพศนะคะเดี๋ยวใครเสร็จก่อนครูจะให้หนึ่งดาวก่อนแต่การเสร็จก่อนไม่ได้รู้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะ แต่เสร็จก่อนแล้วไม่เสียงดังนะเสร็จก่อน หนึ่งแต้มไม่เสียงดังหนึ่งแต้มนะ อาจจะให้แต้มว่ากลุ่มไหนจะเสร็จก่อนและกลุ่มไหนไม่เสียงดั หนึ่ง สอง สามเริ่มค่ะ แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะผลงานต้องเรียบร้อยด้วยนะอ่าถังขยะต้องอยู่เป็นระเบียบด้วยนะคะ อ่า เอาละนักเรียนเสียงดังค่ะ เสร็จก่อนและไม่เสียงดังครูขอสองเกณฑ์นี้ก่อนตอนนี้ อ่ายกมืออ่ากลุ่มนี้ได้หนึ่งดาว
ถึงได้
และไม่เสียงดังได้อีกหนึ่งดาว เอานะก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าถูกหรือไม่ถูกเนาะอ่าคราวนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนก่อนก่อนที่ครูจะเฉลยนะคะเข้าสู่ อ่าพร้อมกันค่ะ
แยกขยะก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อม
อ่าเราต้องแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้ถังสีอะไรคะ น้ำเงินอาคุณครูขออาสาสมัคร ออกมาอ่านให้เพื่อนๆฟังหนึ่งคน ใครคะ อ่าเก่งมาก ไม่อยากจะแอบบอก
ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป สีน้ำเงิน เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยากแต่ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธี กำจัดอย่างถูกวิธีเช่น ซองขนม
ค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เลย มีอาสาสมัครด้วยนะคะนี่แหละครูก็เลยแอบแถมแต้มให้กลุ่มหนึ่งจะได้หนึ่งแต้มนะคะดาวเขาหลายดอกมาก ไม่เป็นไรก็แพ้นะหนึ่งสองเราอาจจะถูกก็ได้นะโอเคค่ะอันนี้คือถังขยะสีน้ำเงินเป็นถังขยะทั่วไปถังขยะทั่วไปไหนสีน้ำเงินคะไหนยกให้ครูดูสีน้ำเงิน ถังขยะสีน้ำเงินนี่นะคะเราจะใส่ขยะที่เอ่อ มักจะย่อยสลายไม่ได้นะคะหรือ สลายยากแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นพิษอะไรมากมายนะนะคะคือแต่ว่าก็ไม่คุ้มค่าที่จะเอาไปรีไซเคิล นักเรียนกินขนมทุกกลางวันเหมือนกันซองขนมของนักเรียนอ่ะบางทีจะเห็นว่าข้างในก็ไปนะคะหรือว่ากล่องโฟมกล่องโฟมที่ทุกวันนี้เขาเอามาใส่ข้าวกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะกล่องโฟมอ่ะมันก็เหมือนกันคือย่อยสลายก็ยากแต่จะเอาไปรีไซเคิลก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นขยะทั่วไปอ่ะต่อไปใครอาสาคะยกมืออ่าปัญจริยาค่ะ อ่ะค่ะอ่ะอ่านค่ะ อ่าน
ถังขยะสำหรับขยะอันตราย ถังขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อน
อ่านเลยค่ะจบแล้วใช่ไหมคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ถังขยะสีแดงอ่ะไว้ถังที่สองนะคะถังที่สองนะคะถังขยะสีแดงเนี่ยนะคะ จะเป็นวัตถุอันตรายมีสารพิษหรือติดเชื้อ นะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรนะ กระป๋องสเปรย์ ยาหมดอายุ หลอดไฟเพื่อนฟังไหมคะ เพื่อนตั้งใจฟังนะคะ
ขยะ สำหรับขยะอินทรีย์และขยะ ขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เช่นเศษอาหารเศษผลไม้เศษผัก เนื้อสัตว์เศษใบไม้แห้ง
ครับผมขอบคุณครับตบมือให้ศิวัตรหน่อยลูก อ่าเติมแต้มให้ศิวัตรอีกแล้วนะคะกลุ่มที่หนึ่งเขามาแรงจริงๆนะไม่ว่าขยะอินทรีย์ชื่อบอกว่าอินทรีย์อินทรีย์ก็คือเป็นขยะที่ สามารถที่จะย่อยสลายได้เช่นอะไรคะ เพื่อนอ่านไปแล้ว เปลือกกล้วยเศษใบไม้แห้งเนื้อสัตว์ให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ อ่ะป้ายุฉุบค่ะป้ายุฉุบ จุบ กลุ่มสองเขา อ่าเขาเขาใส่หมากพวงค่ะเขาก็เลยให้อ่านก่อนนะคะเชิญค่ะอ่านค่ะ
ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้วสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีก ครั้งได้ไม่ กล่องกระดาษกระดาษ
อ่าขอบคุณค่ะตบมือให้พรพิมลหน่อยลูก อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้หรือว่าจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องต่างๆนะคะหรือกล่องกระดาษนะคะตรวจว่าก่อนเรียน นักเรียนมีความรู้คร่าวๆแต่ยังไม่ได้เรียนแล้วเนี่ย จะได้กี่คะแนนครูขอตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนยกมือค่ะ อ่ายืนค่ะ และเดินไปค่ะเดินไปที่กลุ่มสลับกันเพราะเราจะต้องให้เอาออกไปเลยค่ะถ้าใครถูกนับแต้มนะคะ นะคะอ่าไนกี้นับแต้มนะคะถ้าถูกนะ อายานับแต้มถูกนะอ่าเฉลยนะคะอ่าดูนะคะขยะทั่วไปมีอะไรบ้างตุ๊กตา ไหมเอาแต้ม หนึ่ง อ่าเสื้อผ้าค่ะ ถ้ามีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็เรายังไม่รู้ไงถูกไหม อาจจะลืมลืมไปบ้างนะคะเนาะอ่ะต่อไปค่ะ ไนกี้อ่าเปิดที่กล่องแดงค่ะอารยาเปิดกล่องแดงนะคะ ต่อไปเป็นขยะอันตรายค่ะ อ่าตรวจนะคะตรวจให้เพื่อนนะคะหนึ่งหลอดไฟค่ะ หลอดไฟมีไหมคะ สองผ่านไหมลูกขวดสเปรย์ค่ะแดงอ่ะอารยากลุ่มสองได้กี่คะแนนคะ งงไหม จำได้ไหมคะหกโอ้โห ต่อไปค่ะถังขยะอินทรีย์ค่ะถังเขียวนะถังเขียวนะคะอ่า หนึ่งนะคะ สามนะคะ แอปเปิ้ล
เปิ้ล
อ่า นะคะ ห้าค่ะกล่องที่สามอารยากี่คะแนนคะ สี่ค่ะโอเค Recycle หนึ่งกระป๋องค่ะ กระป๋อง
กระป๋อง
สองขวด กระป๋อง สองขวด ค่ะ สามกล่องกระดาษ ห้าแก้ว
แก้ว
ค่ะ และหก กระดาษค่ะ กระดาษ
ไม่มีเลย
อ่าแล้วนะคะอ่าดูคะแนนนะคะกลุ่มนี้เท่าไหร่คะ สิบห้าคะแนน ค่ะเพิ่มดาวค่ะ เอาขยะออก อ่าขยะไปไปออกมารวมกันไว้ก่อนอ่าเรียงถังขยะไว้เหมือนเดิมค่ะ เรียงถังยี่สิบห้าเพราะเรามีการ์ดแค่ยี่สิบห้าใบ นะคะยี่สิบห้าใบจริงๆคะแนนก็จะเป็นยี่สิบห้า
แล้ว
ตอนเรียนยี่สิบห้าเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าหลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนั้น ตรงนี้ ขยะถังสีน้ำเงินคือขยะอะไรคะ
ขยะ
ขยะทั่วไป นะทั่วไปไม่บอกแล้วนะเพราะว่าเราเรียนแล้วเนาะสีแดงอะไรคะ
อันตราย
สีเขียว
ขยะเปียก
อินทรีย์หรือขยะเปียกสีเหลืองค่ะ
ขยะรีไซเคิล
รีไซเคิล เดี๋ยวนับก่อน หลังเรียนหลังเรียนไปแล้ว เหมือนเดิมนะใครเสร็จก่อนได้หนึ่งแต้มใครไม่เสียงดังเงียบกว่ากันได้อีกหนึ่งแต้มเป็นเรื่องของมารยาทนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะ ตรวจแต่ครั้งนี้ถือเป็นคะแนนหลังเรียนครูจะให้สองดาวนะคะกลุ่มสลับกันก็ได้ใครอยากตรวจค่ะเชิญ หนึ่งค่ะตุ๊กตา สีแดงค่ะสีแดงสีแดงสีแดง หลอดไฟค่ะ
ยังไม่ลงคะแนนเลย
อ๋อคะแนนเท่าไหร่นะกลุ่มหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สอง
ได้สองค่ะ
ไม่เรียนนะสอง
กลุ่มสอง
สองอัน
กลุ่มสองได้ไหมคะ
ได้สี่
ได้สี่ค่ะไปค่ะต่อไป ขยะเขียวค่ะขยะอินทรีย์ ขยะอินทรีย์นะคะ เปลือกกล้วยค่ะ
เขียว
เปลือกกล้วยค่ะ
เขียวเลย
ก้างปลาค่ะ สีเหลืองนะคะถังสีเหลืองค่ะขยะสีเหลืองค่ะหนึ่งกระป๋องค่ะ อ่า โอ้เก่งมากตบมือให้
ไป
ค่ะ แรกค่ะ แรก
กูวิ่งเลย
อ่ะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งคู่เลยนะคะจากกลุ่มหนึ่งก่อนเรียนได้สิบสี่หลังเรียนได้สิบเจ็ดเก่งมากค่ะกลุ่มสองก่อนเรียนได้สิบห้าหลังเรียนได้สิบเจ็ดเยี่ยมมากเลยอ่ะตอนนี้คุณมีบทความนะคะให้ช่วยกันอ่านและทำลงไป ใน กระดาษนี้นะคะ อ่ะลงมืออย่างรวดเร็วเลยค่ะ จะได้ไม่เกะกะ ขอบคุณค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ของครูขอบคุณครับ จริงๆแล้ววิธีการทำ วิธีการทำคืออะไรคะ เราดูโจทย์ก่อนถูกไหมคะดูโจทย์แล้วก็กลับมาดูที่บทความก็จะเร็วขึ้นถูกไหมคะวิธีการทำเนาะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่นักเรียนเขียนนะคะว่าข้ออะไร ข้อหนึ่งเป็นคำถามแบบเลือกตอบให้เลือกตอบหนึ่งข้อมันเป็นข้อช้อย อ๋อเรียน อ่า มาแต้มหนึ่งดาว ไม่เป็นไรเสร็จไหมคะ อ่ายังค่ะเขียนเสร็จยังคะ ตอนนี้นักเรียนกำลังฉลาดรู้ นะกำลังฉลาดรู้ตามแนวพิซซ่าอยู่ทุกคนนะ ดูค่ะทุกคนชูมือขึ้น ชูมือขวา จับหูซ้าย ชูมือซ้าย จับหูขวา พยักหน้า เดี๋ยวแป้งตก พยักหน้า สวัสดีค่ะ
ข้างต้น
บทความข้างต้น
เออจากบทความข้างต้น
ค่ะ
ข้อใดเป็นผลดีของการ การคัดแยกขยะก่อนทิ้งให้ถูกวิธี
แยกขยะก่อนให้ถูกวิธี อ่าดูนะว่าตอบข้อไหนกันตัวพิงตอบข้ออะไรกัน ข้อหนึ่งค่ะตรงนี้แล้วค่ะ ข้อหนึ่งรู้ใจเดียวกันเลยนะตัวเอง มา อ้าวหนึ่งคะแนนใส่คะแนนให้เพื่อนค่ะ ข้อหนึ่ง คำถามข้อที่สองค่ะ เรามี ข้อ เป็นแบบเลือกตอบเชิงซ้อนเขาจะให้เลือกว่าข้อความไหนเป็นข้อเท็จจริงของเรานะคะอ่าทุกคนอ่านพร้อมกันข้อหนึ่งค่ะหาก
หากไม่แยกขยะอาจเกิด
อาจเกิดปรากฏการณ์
ล้นเมืองได้
ขยะล้นเมือง
ถูกไหมคะ อ่า ข้อสองการแบ่งสีถังขยะจะกระตุ้นให้ทุกคน คัดแยกขยะมากขึ้นเป็นอะไรคะ ข้อเท็จจริงหรือความคิดเห็น
ข้อเท็จจริง
มันจะกระตุ้นให้คน มันจะกระตุ้นให้คนเขาทิ้งมากขึ้นนะ หรือเปล่านะการความคิดเห็นข้อสามขยะที่เป็นอินทรีย์วัตถุเอาไปทำปุ๋ยหมักได้จริงไหมคะ
ไม่
จริงหรือไม่จริงหรือเป็นข้อคิดเห็นหรือเป็นแสดงความคิดเห็นเฉย
ไม่หมายถึงว่านี้ เออ
อ่าถูกต้องเป็นข้อคำถามที่สาม นะคะเป็นแบบเติมคำตอบแบบปิดให้นักเรียนเลือกว่าถูกหรือผิด นะ อ่ะ กลุ่ม สองอ่านโจทย์ข้อหนึ่งค่ะ
การเก็บขยะอันตรายควรเก็บรวมไว้กับขยะประเภทอื่นๆ
เนาะอ่ะข้อสองค่ะ
การคัดแยกขยะเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกวิธีหนึ่ง
การคัดแยกขยะเป็น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกวิธีหนึ่ง
คิดว่าถูกไหม ข้อสามค่ะ
การคัดแยกขยะต้องดำเนินการด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้น
กล่องโฟมที่ใส่อาหารแล้วอาหารควรนำไปทิ้งถังขยะสีเหลืองที่รองรับขยะรีไซเคิล ที่รองรับขยะรีไซเคิล
คิดว่าถูกผิดคะ กล่องโฟมใส่อาหาร
เม็ด
แล้วไปรีไซเคิลไหวไหม อืมอ่ะและข้อห้าค่ะ
วัตถุประสงค์หลักของการคัดแยกขยะทำเพื่อนำขยะที่ยังใช้ได้กลับมาใช้ใหม่
อันนี้มีในบทออกมาเช็คแล้วแล้วว่าจริงหรือเปล่า เชิญค่ะทวนค่ะ
ผิด เออ
ข้อหนึ่งการเก็บขยะอันตรายนะคะควรเก็บรวมไว้กับขยะประเภทอื่นผิดค่ะไม่ควรค่ะควรแยกเลยเพราะมันอันตรายนะคะนะคะข้อสองค่ะการคัดแยกขยะเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกวิธีหนึ่งถูกแล้วถูกไหมคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปอยู่ในอย่างเช่นไปอยู่ในทะเลไปอยู่ในแม่น้ำถูกไหมคะอ่ะข้อสามนะคะการคัดแยกขยะต้องดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้น ไม่จำเป็นทุกคนช่วยกันได้ถูกไหมคะอ่ะข้อสี่กล่องโฟมใส่อาหารแล้วเราควรจะต้องทิ้งที่ขยะไหนคะกล่องโฟมใส่อาหารแล้ว กล่องโฟมใส่อาหารแล้วทิ้งขยะสีไหนคะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินถูกต้องค่ะเป็นขยะทั่วไปเพราะเราไม่นิยมมารีไซเคิลถูกไหมเก่งมากค่ะอารยาเก่งมากอ่ะ และข้อห้าค่ะวัตถุประสงค์หลักคือ มีในบทความไหนใครหาในบทความเจอครูจะให้หนึ่งดาวค่ะ ข้อห้าค่ะวัตถุประสงค์หลักของการคัดแยกขยะบอกครูว่าบรรทัดไหนหน้าไหนครูจะให้หนึ่งคะแนนค่ะทีมนั้น
เขาบอกว่าอะไรนะ
หน้าอะไรคะ
หน้าหนึ่ง
อ่า ถูกต้องอ่ากลุ่มนี้ได้แต้มหนึ่งแต้มหน้าแรกค่ะในบรรทัดแรกๆนั่นเองนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าครูบอกแล้วว่าจะมีขั้นนำขั้นเนื้อหาแล้วก็ขั้นสรุปบทความจะอยู่ประมาณนั้นถ้าเรียนจะอ่านดีจะเน้นอยู่ตรงสามสามส่วนนั่นเองนะคะเอาละคราวนี้กลุ่มหนึ่ง ออกมานำเสนอในข้อสี่ค่ะ
กูเองกูเอง
เอาของของกลุ่มตัวเองมาอ่านในข้อสี่ ตอบอะไรเดี๋ยวเราพิจารณาคำตอบร่วมกันว่าเพื่อนตอบถูกไหมให้คะแนนไหม
คำถามเพราะเหตุใดเราทุกคนควรคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อ จัดการขยะให้ถูกวิธี
หนึ่งตอบว่าไงคะข้อสี่ ตอบว่า
เพื่อจัดการขยะให้ถูกวิธี
เพื่อจัดการขยะให้ถูกวิธีอ่ะกลุ่มสองตอบว่าไงคะ
เพราะไม่ให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมและไม่เกิดอันตรายต่อสิ่งและสามารถนำไปเผาล้างได้
โอ้ตอบได้ดีมากครอบคลุมมากแจ๋วมากเลยค่ะอ่ะแต่ข้อนี้ก็ถูกไหมถูกตอบช้าไปนิดนึงนะแต่ก็ถูกอ่ะให้คนละหนึ่งคะแนน
ว้าว
อันนี้อยากให้คิดคะแนนมากเลย อ่ะข้อห้า ไหนที่อ่านโจทย์ค่ะ
เห็นด้วยเพราะจะช่วยแยกขยะ
อ่ะโจทย์โจทย์โจทย์
โจทย์
โจทย์ข้อห้าค่ะ
นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับข้อความที่กล่าวว่าขยะถือเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญเป็นวิกฤตที่สำคัญของประเทศที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต
ในที่ตอบว่าอะไรคะ
เห็นด้วยเพราะทำให้ขยะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นอันตรายต่อ
อ่าถูกต้องค่ะนักเรียนครับอ่านคำตอบข้อห้าครับ คำตอบข้อห้าครับ
เห็นด้วยเพราะทำให้ส่งกลิ่นเหม็นเน่าและเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
อ่ะโอเคครับให้คนละหนึ่งคะแนนอ่าจับกลุ่มรวมคะแนนให้เพื่อนค่ะ ถูกไหมคะ ได้สิบคะแนน ถูกไหมคะ ผ่านไหมคะโอเคอันนี้ก็ได้ไปสองดาว เอาละคราวนี้เราก็จะ
หนึ่งสองสามสี่
สรุป นะคะว่า
นี่เพื่อนผมเลยครับสองคะแนน
ได้กี่คะแนน เรามาดูดาวหนึ่งสองสามสี่ห้า
มาเพื่อนผมเลยครับสองคะแนน
เจ็ดแปดเก้า เพิ่มให้ทำไมคะ เพราะคุณได้เก้าและเขาได้ ถูกไหมคะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าที่ครูบอกไงว่าถ้าถูกต้องได้สองดาวถ้าเสร็จก่อนได้หนึ่งดาวไงอ่าอันนี้ก็คือ มาดูนะคะว่าเท่าไหร่นอกจากจะเสร็จแล้วต้องถูกต้องด้วยไงแต่ความเสร็จเร็วก็คือหมายถึงนักเรียนรักษาเวลาได้ดีนะคะแต่การทำได้รอบคอบและถูกต้อง จะต้องได้สองคะแนนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าวได้เก้าคะแนนเท่ากัน นะคะได้เก้าคะแนนเท่ากันคะแนนหลังเรียนก็ได้เท่า กัน และตัดสินกันที่คะแนนบทความคือ กลุ่มที่สอง
เล่นฝ่าย
The winner ตบมือ ห้าเครื่องหมายถูกเลยนะคะ
โอ้ my god
อ่ะเก่งมากอ่ะวันนี้เรามาสรุปกันวันนี้เราได้ความรู้อะไรในเรียนในการเรียนรู้นะคะ
การยัด
การ อ่าการคัดแยกขยะมีถังขยะสีอะไรบ้างนะ
สีน้ำเงิ
น้ำเงินทำอะไรนะคะขยะแบบไหน
น ทั่วไป
ทั่วไป สีแดง
ขยะอันตรายขยะเปียก
อันตรายสีเขียว ขยะเปียกขยะอินทรีย์สีเหลืองขยะรีไซเคิล
รีไซเคิล
ถ้าสมมุติว่า
ไอ้หมิง
ถ้าสมมุติว่านะคะไอซ์เนี่ยเขาเดินไปข้างนอกห้องแล้วเขาเจอถุงขนมไอซ์จะทำยังไงครับ หยิบแล้วไปทิ้งที่ไหนครับ ถังขยะสีอะไรครับถุงขนม ถุงขนม สีอะไรดี สีน้ำเงินตบมือให้ไอซ์หน่อยโอ้โห เอาสรุปคะแนนที่สรุปก็ได้นะแสดงว่าไอซ์เป็นคนที่มีนิสัยเป็นไงคะ เขาเขาเป็นคนดีเขามีเป็นไงจิตเป็นไงเออเขาเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะเขามีจิตสาธารณะที่ถ้าเขาเห็นขยะที่ข้างนอกเขาก็จะหยิบไปทิ้งถังขยะทันทีถูกไหมคะอ่าแล้วพวกเราเป็นแบบนี้ไหมคะ ไม่คิดนานอ่ะนอกจากนักเรียนจะเรียนรู้เรื่องนี้แล้วนักเรียนก็ควรที่จะต้องมีจิตอาสานะคะในการที่เราเห็นขยะที่ไหนเราก็ควรจะไปทิ้งเดี๋ยวไว้คาบหน้าเดี๋ยวจะพาไปปฏิบัติจริงนะคะ ยังถังขยะของโรงเรียนเรานะคะว่า นักเรียนแยกถังถูกไหมและเดินไปเดี๋ยวจะเดินไปตามโรงเรียนนี่แหละ นะคะเดินไปตามของโรงเรียนเนี่ยเราจะไปเจอขยะอะไรบ้างแล้วเราจะไปทิ้งขยะไหนดีไหมคะคุณตุ้ย ดีไหมคะครับครับ ครับอ่ะวันนี้นะคะ ก็ จบเรียนเพียงเท่านี้ หัวหน้าเชิญค่ะ
ทั้งหมดตรง
ไม่เสียงดังนะคะไม่เสียงดัง
ทำความเคารพ
ขอบคุณครับ